แม่ครับหนูทำ iPad แม่แตก แต่หนูซ่อมให้แม่แล้ว
ซ่อมแล้วเป็นยังไง ซ่อมแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมซีซ่า อย่างนี้เราต้องโดนไม้ไหม
พี่ชิวพี่ชิวดูดิ
อืมสองคนเนี่ยแต่งสเต็มยศเลย
อืม
พร้อมยังลูก
พร้อมตั้งแต่เกิดกับแม่
ไปเยอะไป อ่ะ แล้วสองคนมายืนมองอะไรเนี่ย
<laughs> ก็มองแม่ไง
อืมแม่จะจัดเต็มไปไหนอะ
แม่จะเอาล้อเดียวอ่ะ ไปขี่ซะหน่อย ไม่ได้ขี่หลายวัน เดี๋ยวแบตมันเสื่อมอ่ะ แล้วอยู่บ้านอ่ะ ดูน้องด้วยนะ
อืมไว้ใจได้เลยแม่
อืม เรื่องน้องอ่ะไม่ต้องเป็นห่วง
เออ แล้วอยู่บ้านอ่ะ ดูน้องด้วยล่ะ ปางชิต้า
ไปแม่
ขี่ดีๆแล้วแม่
ระวังตัวด้วย อืมแล้วน้องมาไหนอะ
เห็นขับรถออกไปเล่นข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวก็คงมาแหละมั้ง
อืมไปเถอะ
พ่อชอบหลุดดีนัก แม่ซื้อรถมาให้ขับและแต่รถอะไรเนี่ย ไม่มีหลังคาเลย ร้อนก็ร้อน แต่ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มีขับ
นั่นไงน้องอ่ะมาแล้ว
บอกแล้ว น้องไปไหนมาเนี่ย
ไปขับรถเล่นมาพี่
แล้วรถอะแรงไหม
แรงเลยพี่ชิว แต่เสียอย่างเดียวไม่มีหลังคา ร้อนไม่หน่อย แอร์ก็ไม่มี
แหมแหมแหมเยอะไปแล้วอ่ะเราอ่ะ
<laughs> แต่หนูไปกินน้ำก่อนนะพี่ขิง
ตัวแค่นี้กลัวจริงๆเลยน้องอะ
อืม เอะอะจริงๆเลย ช่วยแล้ว เฮ้ย iPad ไม่แตกเลยทำไงดีอะ เฮ้ย ไปให้พี่ชิวช่วยดีกว่า
ป่านเนี้ยแม่ไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่กลับมาเลย
อืมไปกันนานแล้วเนี่ย
จริง
พี่ชิวพี่เขียงช่วยหน่อย
มีอะไรน้อง
หนูทำไม iPad ไม่แตก
เฮ้ย
หนูโดนแม่ตีแน่เลย
จะทำไงได้น้อง ก็ไปบอกแม่แล้วกัน
พี่ชิวซ่อมให้หน่อยได้ไหม
โอ้โหยแต่ซะขนาดนี้ละ พี่ซ่อมไงพี่ซ่อมไม่เป็นน่ะ ใครทำผิดอ่ะก็ต้องยอมรับอ่ะน้อง อ่ะ
น้องทำผิดอ่ะ น้องก็ไปบอกแม่เองละกัน
บอกแม่แม่ก็ตีหนูดิ
แล้วจะให้พวกพี่ทำไงอ่ะ ก็น้องทำผิดอ่ะ น้องต้องยอมรับดิ
โห ไม่มีใครช่วยหนูเลย แล้วหนูไปหาวิธีเองก็ได้ ซ่อมเองก็ได้
เฮ้ยน้ำขิงแม่มาแล้วไปหาแม่กัน
ไปดิเออแล้วน้องไปไหนอ่ะ
ไป ไม่รู้ดิหายไปนานแล้วอะ
ไปหาแม่ปะ
แค่นี้แม่คงไม่ว่าอะไรแล้วมั้ง แม่มาพอดีเลยไปบอกแม่ดีกว่าจะโดนไหมเนี่ย
เป็นไงแม่ เออไปนานจังแม่มีเรื่องจะบอกด้วย
อืมน้องอ่ะ เอ้านั่นไงเดี๋ยวมานู่นแล้ว
น้องมีอะไรเหรอ
อืมเดี๋ยวแม่อะรอน้องพูดเองแล้วกันนั่นไงมาแล้ว
แม่ครับหนูทำ iPad แม่แตก
อะไรนะ
สวยแล้วโดนแน่
แต่หนูซ่อมให้แม่แล้ว
ซ่อมแล้วไปยังไง ซ่อมแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมซีซ่า อย่างนี้เราต้องโดนไม้ไหม
หนูขอโทษครับแม่หนูยอมรับผิดแล้วครับ
ยอมรับผิดแล้วยังไง ไหนเอามาดูซิ
โหดูน้องดิอุตส่าห์ไปซ่อมมาเลยอะ
อืม
โอ้โห ซ่อมให้แม่เนี่ยนะ นี่มันในแผงเครื่องเก่านี่ น้ำขิงกับชิวไม่ได้บอกน้องเหรอ
ไม่ได้บอกแม่
หนูอ่ะอยากให้น้องอ่ะยอมรับผิดเองเพราะว่าน้องทำผิดอ่ะ
ใช่
iPad เครื่องเนี่ยมันเป็นเครื่องเก่าแล้วลูก มันพังแล้ว และแม่ให้พี่ชิวอ่ะไปไว้หลังบ้าน แต่ซีซ่าก็เก่งแล้วนะ ทำผิดแล้วก็ต้องรู้จักยอมรับผิด
อ้าวหนูรอดใช่ไหมเนี่ย
เกือบไปแล้วนะน้อง ดีนะมันเป็นเครื่องเก่า แล้วเนี่ย ไปทำมีท่าไหนเนี่ย
<laughs> หนูอะเตะบอลไปโดนแล้วมันก็แตก
ดีนะ มันเป็นเครื่องเก่า ถ้าเป็นเครื่องใหม่ก็โดน มาหาแม่สิ เก่งมากลูก เราทำผิดอ่ะ เราก็ต้องยอมรับผิด
อืมพี่ขอโทษนะที่พี่ไม่ได้บอกน้องอ่ะ
ใช่พวกพี่อะแค่อยากให้น้องอะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ
ไม่เป็นไรพี่
เก่งมาก